พี่ยอดสวัสดีสวัสดีสวัสดีกล้องดิ เปิดคลิปครับเปิดคลิปวันนี้อยู่สนามชลบุรีสเตเดียม นี่ กล้องหน้าด้วย ที2ครับชลบุรีเปิดบ้านพบกับ BC เทโร ตอนนี้กำลังวอร์มกันอยู่นะครับทั้งสองทีม ชลบุรีอันดับ1นะครับเทโรอันดับที่เท่าไหร่วะ จำไม่ได้
13
13 14 12 13 14
เท่ากับพอแมนยูอ่ะ
เท่ากับแมนยูครับพี่ออสบอก นะครับผมวันนี้จะเป็นหมูหรือจ่านะครับ อาทิตย์ที่แล้วไป พยาสเตเดียมมา ผลเจ้าบ้านมี3แต้มนะครับวันนี้เดี๋ยวรู้กัน หมูหรือจ่า ครับ ตอนนี้นะครับนักเตะทั้งสองทีมก็กำลังจะลงสู่สนาม มาแล้วครับ
คลองหลวง กูคนไทยซะเปล่า
นะครับก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ทุกสนามก็ทำกันนะครับก็คือ การเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี นะครับหลังจากเสร็จพิธีแล้วนะครับตอนนี้นักฟุตบอลทั้งสองทีมครับก็รวมพลัง ถ่ายรูป นะครับเตรียมลงสู่สนามนะครับ หน้าจอก็จะเคาน์ดาวน์นับถอยหลัง5 4 3 2 1เอ้ตู้ <laughs> อย่าลืมถอย <laughs> ซูมหน้าให้เต็มเต็ม ครับบรรยากาศก่อนแข่งนะครับผม เห็นไหมถึงไหมถึงไหมถึงไหม ไม่ถึง <laughs> โอเคกัปตันมาแล้ว นะครับ เสียงแดนเสียงเชียร์ นะครับผม ถ่ายรูปนะครับ วันบอยนะครับก็เดินกลับเข้าสู่ เขาเรียกว่าอะไรนะ โอเคครับ
ดื้อไอ้นั่นมันมาคุยไว้นี่ไปแล้ว
นับถอยหลังแล้วครับผม เช็คความพร้อมนะครับเตรียมนับถอยหลังสู่การเล่น เกมวันนี้นะครับชลบุรีจะเป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อน นับแล้วครับถอยหลัง 2 1-0 เริ่มเล่นแล้วไปมัวแล้ว ตัดภาพไปดูไฮไลท์ สัตว์ ลืมว่าไม่มีไฮไลท์
มงฉลาด มงฉลาด
นะครับตอนนี้ชลบุรีนำที่เสมอแล้วนะครับผม จากแดเล เป็นเทโรนำก่อน วันนี้นั่งกับ VIP ครับผม เดี๋ยวคนจะเห็นมันจะเห็นคนอื่นมันจะติดคนอื่น การแก้เกมนะครับ วันนี้ชลบุรี3 แต้มนะครับ ชัวร์
เขารู้หมดอะว่ามึงเป็นแอดมินเพจ ทีนี้เขาไม่ต้องสืบแล้วเพราะว่ากูไม่ต้องหาแล้ว
เริ่มแล้วครับผม
หายไม่
ครึ่งหลัง นะครับครึ่งหลังเริ่มแล้ว ชลบุรีนำอยู่2-1ไฮไลท์ก็ไม่มีด้วยสัปดาห์นี้ ลูกโทษไหม โอ้ย100 เปอร์
แต่มันก็
มีช็อตนะครับมีช็อตนะครับ
ไม่ได้ดึงเว้ยเป็นจังหวะที่เหมือนแบบ กูว่าไม่ให้
กระแทก
กูว่าไม่ให้อ่ะ
ยังไงดีจาน ชัวร์เป้าชัวร์เป้าจานเป่าแล้วนี่ไงเถียงเลย
มือมันเป็นแบบว่า มือมันเป็น กูว่าไม่ให้
ให้แล้วไม่กล้าไม่ให้หรอก
ไม่ให้
ไม่กล้าไม่ให้หรอก
มันเห็นปาก
ว่าไง MVP ครับวันนี้ หลุยวันเดอร์วันเดอร์หลุยข้ามตาม
คลองบอลลุยมาอีกครั้งหนึ่งครับอเมดอัดวา ดพามาเองครับพื้นที่มีแล้วไหลมาสวยด้วยครับคูดักโปล็อกแล้วบอลยังได้อยู่เปิดมาแล้วโอ้โหนำเลยครับ1-0นะโปลิศเทโรครับได้ประตูออกนำจากอเมดอัดวาด เปิดมาลูกนี้ได้โขกย้อนเรียบร้อยเลยครับ1-1ครับโอ้โหได้เลมงลูกนี้เนี่ยตีเสมอกับชลบุรีได้สำเร็จแล้ว
โอ้โหเฮลั่นสนามชลบุรีไดกินสเตเดียมเลยครับ คือบอลที่เดเล
ให้มาสวยเลยครับชันรงค์แล้วซ้ายมีขอบอลอยู่ดึงจังหวะรอซ้ายสุดแล้วก็ให้กิติพงศ์แตะจังหวะแรกแล้วมองหาเพื่อนตรงกลางลูกนี้ลองซัดเองฉลับเรียบร้อยครับ2-1ครับชลบุรีขึ้นนำแล้ว
โอ้นี่หลังจากได้ประตูตีเสมอไม่นานนะครับ ตอนนี้พลิกแซงเฉยเลยครับ จากลูกยิงของกิติพงษ์แสนสนิท โอ้โหสะใจสุดๆเลยครับ นี่กองเชียร์เพิ่งจะได้เฮจากลูกตีเสมอของเดเลไปไม่นานก่อนหน้านี้ครับตบมือให้
มาลูกนี้ธนาเศรษฐ์จับบอลโดนชนผู้สินเป่าแบบนี้ก็จุดโทษแล้วครับโอ้โห ลูกนี้พรวดไปหน่อยครับจังหวะของตัวสำรองอย่างเอสซาดี้นะครับก็ไปชนใส่ธนาเศรษฐ์เลยครับ
หยอดมานี่ไม่ล้ำหน้าแน่นอนแหละครับ อยู่ที่ว่าจะรุนแรงพอที่จะเป็นจุดโทษหรือเปล่าแต่ว่าผู้ตัดสินคุณนาทีนี่ไม่ลังเลนะครับมาเป่าฟาวให้ตั้งแต่ทีแรกแล้ว เข้าพรวดไปนิดนึงอาจจะไม่ได้ถึงกับทำฟาวรุนแรงมากนะ
ทำสมาธิก่อนครับไดเล วิ่งเข้ามาแล้วโอ้โหยิงลูกนี้นี่นิ่มๆแต่ว่าเฉียบขาดจริงๆนะครับไปเข้ามุมแทบจะสามเหลี่ยมเลยครับ3-1แล้วครับโอ้โหนี่ครับสัญญาณมือมาแล้วครับเข้าไปแล้วนะครับ4-1ครับสำหรับชลบุรี
ก็เป็นประตูของวันเดอร์ลุยส์ซึ่งเขาน่ะพยายามจะยิงประตูส่วนตัวมาตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกแล้วครับแต่ว่าทางฝั่งผู้เล่นโปลิศเทโรไม่พอใจดูมุมนี้น่าจะเห็นชัดแล้วครับว่าบอลเข้าไปหรือยังนี่แตะเอาชัวร์เลยนะครับวันเดอร์ลุยส์แตะทีแรกนี่หลอกผู้เล่นโปลิศเทโรไปได้2คนจังหวะโหม่งตรงนี้ครับ มีสัญญาณจากผู้ช่วยผู้ตัดสินแล้วนะครับว่าบอลข้ามเส้นเข้าไปทั้งใบแล้ว
แต่ VAR ก็สามารถเช็คได้นะครับมุมที่เราดูเมื่อสักครู่มันไม่ชัดนะครับแต่ว่า VAR นี่จะมีมุมที่ เหมือนเป็นโกลายแหละครับที่จะเห็นในระนาบเดียวกับเส้นประตูนะครับ อ้าวโดนแย่งมาตรงนี้หลุดเดียวแล้วครับเราก็เอาโดนชนด้านหลังหรือเปล่าเป่าจุดโทษเลยครับผู้ตัดสินโอ้โหนี่บอล 4-2 แต่ว่าช่วงท้ายก็มุ่งมั่นที่จะเอาประตูเพิ่มแล้วครับสำหรับโปลิศเทโรครับ
นี่เข้ามาแย่งบอลได้นะครับแล้วก็โดนดึงจากด้านหลังครับรัฐภูมิ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วครับ เวียนาวิ่งเข้ามาแล้วโอ้โหชิปนิ่มๆเลยครับไล่มาครับ2-4ครับเวียนา
ถือว่าเป็น